อ่ะทีนี้ พอหนึ่งไปเจอสองทีนี้เริ่มมาผูกพันเสา นะมันโดนกรรมเก่าบีบคั้นยังไงนี่ตัวอาตมานะบีบคั้นมาตรงนี้ปุ๊บสองมาตรงนี้ มาที่เดิมอีก ตำแหน่งเดิมของมันคือตำแหน่งทุกขัง สองมาเจอหนึ่ง ยัง ก็ไอ้จันดับอีกละ แต่เที่ยวนี้จันดับอาทิตย์ เนี่ยนะเมื่อกี้อาทิตย์ดับจันทร์นะ เนี่ยแต่นี่จันดับอาทิตย์นะ จันดับอาทิตย์เป็นยังไง สุริยคราสทีนี้ ถูกไหมจันดับอาทิตย์อ่ะจันไปบังอาทิตย์อ่ะ สุริยคราสนะครับ สุริยคราสเป็นยังไง เงินทองของหนังขาวคุณก็ไม่ส่องประกายก็คือรายจ่ายเยอะ อันนี้รายจ่ายเยอะนะไอ้นี่เด่นกับเด่นกว่านะ หนึ่งเจอสองอ่ะ หนึ่งเจอสองนี่เด่นกว่านะเพราะมันโอกาสที่มันจะเกิด คาดนี่มันน้อยนะจันดับนี่น้อยนะ แต่จันไปหาอาทิตย์นี่แหละ เพราะจันมันเดินเร็วอ่ะ เดินไม่ดีไม่ไปบังอาทิตย์นี่ นะ หรือไปอยู่ในตำแหน่งอาทิตย์นี่ก็เดินมืด ถูกไหม นึกดีๆนะนึกดีๆนะเดินไปทีไปเจอก็เดินมืด มันก็ไม่มีแสง ไอ้เดินมืดไม่มีแสง ก็รายจ่ายคุณก็ต้องมาก เงินทองของเหลืองขาวก็มันหมดแสงหมองไม่มีเงินไงมันหมอง ไม่มีแสงสะท้อนให้เห็นนี่ก็หมอง ที่ถ้าเราอ่านตามนี้พวกเราก็รู้ทำไมถึงว่าเอ๊ะจันดับจันดับแล้วก็ ทำไมต้องรายจ่ายเยอะ ผู้กิจวัตร มันกิจวัตรประจำวันไม่ต้องจ่ายเงินจ่ายทองทั้งนั้นแหละเป็นพ่อแม่คนยิ่งชัดเลยเดี๋ยวต้องอะไรทั้งหลายสารพัดเนี่ยก็เป็นทุกขังนี่เป็นทุกขังคุณ สองคือตำแหน่งทุกขัง เป็นหนี้มวลชนมา นี่ไง ไปอ่านดูเลยในที่ผมให้ไปนะอ่านหนี้มวลชนมานะ หนึ่ง จำไม่ได้ละมันต้องไปเปิดอีกที ไม่ค่อยได้ใช้กันเสร็จถ้าใช้ได้จำได้ว่าเอ๊ะวันหลังผมจะเขียนไว้ตรงนี้ดีกว่า นะแต่ว่างๆนะวันหลังคลิกตรงนี้ดูเลย มันมันตัวนี้สำคัญนะ แถวเนี้ย โบราณอาจารย์บอกมันเป็นวิบากกรรมเก่าดูตรงนี้ ชาตินี้ต้องมาทุกข์ขังเรื่องนี้มันทุกข์เรื่องนี้ชาตินี้อะไรบ้าง ทั้งเสานี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กันใส่ดีกว่าวะ ไม่งั้นมันลืมใช่ไหมเนี่ยลืมไปพูดสอนก็ไม่มาละ มันขาดรสชาติไปขาดตอนหนึ่งไม่งั้นแม่พูดให้เห็นจัดๆแล้วเอาไปใช้ดิ พลิกต่อว่าครูบาอาจารย์ได้อืมอย่างนี้ ผมเคยต่อว่ามาแล้ว บ่นเลย เดี๋ยวอาจารย์ก็เฉลยมาเดี๋ยวเขาก็บอกบอกอ๋อเหตุผลว่าเขาแก้ดวงเขาโดยไม่รู้ตัวหมดแล้ว ถึงได้อ๋อไม่น่าล่ะ ผมว่าอาจารย์มาเพิ่งสอนเสร็จนะอาจารย์นะ อะไรวะบอกไม่เป็นเลยนี่หนังนี่ป๊อกอะไรวะ พึงกับอาจารย์เลยละบอกไม่ได้แล้ว สองมาเจอหนึ่งนะอ่าวันนี้เราก็รู้ตรงนี้ปุ๊บ เราก็อ่านต่ออีกว่าพฤติกรรมตอนนี้เราจะเป็นยังไงล่ะหนึ่งก็มาเจอเจ็ด คุณก็ต้องผิดหวังบ้างเนี่ยนี่อ่าน นี่เล็งกันก็ได้ด้วย นี่ไง สองมาเจอหนึ่งหนึ่งดูจีมาเจอเจ็ด นะเป็นลัคนาเดิมนะเริ่มเจอทับเดิมเลยไหมก็ทับกับชีวิตละแต่เราอ่านตรงนี้เพิ่มได้ว่าสองเล็งกันเจอเจ็ดครับสมหวังได้เป็นครั้งเป็นคราว สองกับเจ็ดเนี่ยมหาโภคะละมหาโจรกับยาติเนี่ยลาพังที่คุณจะลงทุนทำอะไรเนี่ยมันได้เป็นครั้งเป็นคราว ไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยเป็นไปไม่ได้มันต้องได้ อ่าทีนี้อาจูจี อาเลงกันจบ อาจูจีจบ ก็มาอ่าน แรงเอื้อมหรืออังควิชาธาตุมาก หนึ่งมันก็มาหกอีกแหละ ทีนี้แหละ เมื่อกี้เจ็ดเจอหกเที่ยวนี้มันกลายเป็นหกเจอเจ็ด ความรู้สึกผิดไปแล้วผิดกับเมื่อกี้แล้ว ความรู้สึกก็ว่า ความทะยานอยากของเราเนี่ย ภายในของเราเนี่ย กิเลสทุกคน ดาวศุกร์มีหมดทุกคน แต่ของเราเป็น ดาวมนตรี ที่พึ่ง ที่อาศัย สามีภรรยาก็ได้ด้วยรวมหมดลูกเต้าด้วยนะรวมหมด หวานหวานฝันหวานไงเราสุข สวยงามเพราะมันหัวเสา หวังไว้ที่เลิศลอย นะเลิศลอยยังไงมหาจักรด้วยโอ้โหยิ่งเสริมเลย เลิกมันเสริมเลยว่าโอ้โหหวังใหญ่เลย แต่มันไปเจอเสา ผิดหวังแล้วนี่แหละ คู่ชอกช้ำระกำใจที่แท้จริงละ ทุกขังแล้วไม่พอปุ๊บไปเรือหัวเขาปุ๊บ ชอกช้ำระกำใจว่า ฉันหวังอย่างหนึ่งมันไม่ได้ตามหวัง มันไม่ได้ตามหวังเลย มันผิดกับเมื่อกี้แหละ นะนี่นี่คือ มหาพรหมลิขิตนะที่ว่าเนี่ยพรหมลิขิตมาเฮ้ยคุณไม่ได้ตามหวังอย่างนั้นหรอกเนี่ยมันออกมาทางนี้ แล้วก็ถ่ายได้ว่าไม่นี่แล้วเป็นยังไงล่ะก็อ่านไปที่นี่ไงโอ้โหชีวิต แทนที่จะสวยหรูสะดวกสบายเราสุขไงที่ว่าไงมันไม่ใช่แล้วมันนาวังมหาหินะเป็นปัญญาสารพัดเจอ โอ้โหเนี่ยเนี่ย หกมันก็ต้องมาสี่ อ๋อตรงนี้ไง มันเริ่มดีตรงนี้ไง ขึ้นต้น ขึ้นต้นดีเพราะอะไร ก็มันอาภัพที่จนมันชินชาแล้วมันเลยพัฒนาตัวเองหายอาภัพมันเลิกอาภัพปาฏิหาริย์มันเกิดเกิดปุ๊บมันเป็นคู่ ปรับปรุงชีวิตเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่แล้ว เพราะมันศึกษามาเรียนนี่เรื่องทั้งทางคดีโลกคดีธรรมละ มันก็เจอซัดเข้ามาครับถึงจะเป็นมหาสิทธิโชคขึ้นมาที่แท้จริงแล้วนี่ไง ก็อ่านได้เลยว่าเอ้ยอย่างนี้ happy พรหมลิขิตบอกว่า happy คือตัวเราเองแหละที่คิดตัวเรา แต่เราทายแบบพรหมลิขิตเพราะคนมันชอบฟัง พรหมลิขิตที่เกิดเป็นนั่นไปแล้วอาจารย์ดูถึงบอก ท้าวมหาพรหมวิชาใหญ่ วิชาอื่นนี่ลอยกระทงเขาเรียกลอยกระทงนะสมัยก่อนนะ เทปม้วนหนึ่งชีตอีกใบหนึ่งนะ เอามาหนึ่งร้อย ยกโบนนี่ว่าแพงอีกพวกนี้แม่หน้าพ่อหัว แต่วิชาที่ใหญ่ห้าร้อย อ่าแต่อาจารย์ไม่เอาเปรียบแอบบอกอาจารย์ไม่เอาเปรียบนะอาจารย์อะไร เอาเอาสาหร่ายไปหนึ่ง ขวด ผมให้แม่ผมทานนะส่งไปนะแม่ มึงจะทำไม โอ้ยกินตอนแรกทำท่าดีนะ พอกินต้องมันชินยังไงมันเริ่มท่ามันก็หมดมือนะก็ไม่เห็นมันหายไงแม่ผมเป็นเบาหวานเนี่ย ส่งอัดไป จานออกมาส่งเข้ามา
แต่ confirm อาจารย์เพราะว่าตอนหลังเมื่อก่อนเราคาดหวังกับครอบครัว แต่พอเราถึงจุดหนึ่งเราวางได้
นะ
พอเราวางได้ชีวิตเราก็เปลี่ยนมีความสุขเมื่อก่อนเราจะทุกข์เนี่ย
เห็นไหมล่ะ ถูกต้องใช่ไหมทีนี้ทีนี้เราถึงบอกว่า
เพราะครอบครัว
ถ้าเราสามารถอ่านในพบแนวกรรมไง พฤติกรรมที่เราจะแก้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 พบมันก็จะประสบความสำเร็จและมีความสุขได้ยังไง นี่ไง แล้วความสุขจะมาจากตรงไหน พฤติกรรมที่เราจะแก้ แล้วมันระบุไว้ก็บอกแล้วไงนี่ไง มัชฌิมาปฏิปทาใครว่าไม่ดีโอ้ยสุดยอด ชีวิตคุณมาชาตินี้ เสียชาติเกิดไหม นี่ ดูมัชฌิมา คุณจะเสียชาติเกิดไหมมัชฌิมาจะบอกเลยถ้าคุณไม่ทำ เสียชาติเกิดถ้าคุณทำโอ้โหมันประสบความสำเร็จแน่ เพราะมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางที่คุณเลือกเดิน ใครก็ตามมัชฌิมาต้องดูมัชฌิมาเลยเฮ้ยมัชฌิมา ดูแกนด้วย ตัวชี้หนักด้วย แกนถึงต้อง ไม่พอต้องดูถึงนี่นี่นี่ตัวนี้เด็กสองตัวนี้ขันน่ะอย่างเงี้ยโอ้โหต้องเอาจริงเอาจังนะเนี่ยชีวิตถึงจะเดินสู่อย่างนั้นได้เนี่ยหนึ่งสามเนี่ยผ่านความขัดแย้งมาเยอะหนึ่งสามไง ขัดแย้งด้วยตัวเองก่อนหนึ่งสามเพราะมันเป็นอารมณ์ตัวเองอัตตากับอาตมา ทิฏฐิที่ตัวเองคิด แล้วหนึ่งอะทิฏฐิอะราศีคิดมันเราเจอจนชนดาวสามไง โอ้โหกว่าจะสรุปตรงชีวิตนี้ได้ ถึงจะประสบความสำเร็จมันบอกผ่าน ผ่านอะไรล่ะนี่สภาพแวดล้อมไงเพราะขันน่ะทั้งรูปประกอบองค์ครอบครัวบ้านช่องอะไรที่มันแวดล้อมทั้งหมดอ่ะมันตัวชี้หลัก เพียงแต่ว่า มันพลิกล็อกได้ขัน เพราะอะไร เราอยู่ไปงี้อยู่งี้ ยกตัวอย่างอุปมา ในหลวงเรา วันที่ปีไหนที่ท่านออกมหาสมาคมอ่ะคนมาทีเป็นเต็มโอ้โหหมด เห็นไหมเขาทำให้ท่านปลื้มโอ้ยขนลุก ประชาชนรักท่านขนาดไหนรักท่านไม่ซึ้งเลย ไอ้สิ่งนี้ไงมันก็เป็นบุญกุศลไง เห็นยัง ไอ้นี่ก็เหมือนกันเวลาครอบครัวทำบุญทำบุญอะไรก็มาบอก เออสาธุเออดีดีดี มันก็เปลี่ยนชีวิตเราได้ขันตัวนี้ไง พอเป็นขันเปลี่ยนแต่พฤติกรรมเดิมเราไม่ได้เปลี่ยน เช่น พ่อมันกินเหล้ากินอยู่นั่นแหละ ไอ้ลูกมันก็เข้าวัดมาเพื่อแบ่งบุญทุเลากรรมพ่อ มันพลิกล็อกได้ ก็ได้ ขันนี่ตัวบอก ส่วนกรรมเก่าวิบากกรรมเก่าก็ดูมันเดินไปยังไงเมื่อมันเปลี่ยน เสาตัวนี้แหละ มันจะสะท้อนอะไรออกมา ก็แก้แก้แก้มันจะ วิบากกรรมเก่า บางครั้งมันแทรกขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ตายก็มี ตาบอดก็มีเหมือน ลูกอาจารย์สุราง มันจะออกที่เสาวิบากกรรมเก่าเลย เสาวิบากกรรมเก่าเลยหนึ่งสามซัดเข้าไปเต็มที่เลยตาบอด เจ๋งมากนะบอกให้ อ่านครบวงจรหมด ทีนี้มันพอเราขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างปุ๊บ เสาตัวนี้แหละเสาทักษาเดือนดีมากเพราะมันเอามาขยายจากเสาปีเสาปีมันหยาบ ถูกไหม เสาปีมันสามร้อยหกสิบห้าวันก็ดูได้หมดได้ไหมได้ไม่เถียงหรอกดีแต่เสา เสาไอ้เนี่ยเสาทักษาเดือนเนี่ยมันขยายจากไอ้เสาปีนี่ออกมาเนี่ยออกมามันเป็นตัวนี้กับเสาวันเนี่ยบางครั้งเสาวันเนี่ยมันอาจจะไม่เที่ยงบางบางคนก็จำอะไรเนี่ยอย่าซีเรียสมันเพราะไอ้นี่พวกนี้ถ่ายจรทุกวันได้หมดเนี่ยเลขรับเลขอะไรถ่ายหมดลองดูดิ เสาทักษาเดือนกับเสาวันเนี่ยเพราะไอ้นี่พวกนี้ถ่ายจรทุกวันได้หมดเนี่ยเลขรับเลขอะไรถ่ายหมดลองดูดิ เนี่ยพอเข้าราหูปั๊บเนี่ยจะมีปัญหาแล้วนี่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 ขัดแย้งหนักขึ้นไปอีกแล้วหนึ่งสามเห็นไหม เบียดทุกขังก่อนนี่นี่นี่ทุกขัง ดูทุกขังก่อนเลย ดูตามขั้นของเขานะนี่ขั้นเพราะอะไรเพราะราหูก็บอกอยู่แล้วว่าใครเจอราหูปุ๊บผู้หญิงผู้ชาย จะต้องมีปัญหาหมด ที่ทุกขังกับเบียด เอาตรงนี้ก่อนเลย นะอย่างอื่นก็ว่ากันอีกทีนึง ไส้ใน นี่นะทำไมต้องไส้ในล่ะ ไม่จะบอกเจอนี่ปุ๊บเจอเนี่ยไม่ใช่อาจารย์บอกไส้ในต้องดูไส้ในมัน ไส้ในมันยังไงนะดูนะ อะไรเงี้ยสมมติเราดูดูตามนี้ ไส้ในของวันนี้เสาร์วันเนี่ย เมื่อเจ็ดวันก่อนหรือแปดวันก่อนมันก็จะเจอกันตรงนี้แหละ แต่ข้างในจะไม่เหมือน แต่อันนี้เจ็ดวันต้องเจอเหมือนกันครั้งหนึ่งเหมือนกันครั้งหนึ่ง เดินมาในเจ็ดวันเนี่ยจะเจอเอาเนี่ยมันจะเจอขั้นสองครั้งพอสิบสี่วันพวกมันขึ้นมาตรงนี้มันถึงจะไม่เหมือน วันนี้เงี้ย จากวันเนี่ยเงี้ยเนี่ย อันนี้นี่ก็เหมือนกันพอลงมาตรงนี้ก็จะเจอเหมือนกันอยู่ แต่เหมือนกันพวกยังไงก็ตามพวกเนี่ยเขาก็จึงต้องยิงมาตรงนี้อีก ไส้ในของวันนี้ ไส้ในของวันนี้ วันนี้ เนี่ย เอาจากอาตมาก่อน นี่แหละอาตมาเป็นอะไรนี่เห็นไหมเนี่ย สามเจอหก ไอ้ดีสามเจอหกวันนี้จรลีไปที่ไหน ดาวศุกร์อะดาวศุกร์เป็นสีอะขึ้นต้นน่ะ เอาก็ดีนี่วันนี้สามเป็นคู่มิตรกับหกด้วยสามเป็นดาวมนตรีด้วยโอ้ยไปเจอเพื่อนฝูงเจออะไรกันล่ะเฮ้ยจะคุยกัน happy ก็คุยกัน happy ขึ้นมาสองห้านี่โอ้โหกระแจ๋วสิสองห้าอะไรอ่ะก็อ่านไปสิ นี่ตั้งแต่ที่อยู่ที่ในของกินอาศัยมันก็กลายเป็นอันนี้ของเราสองเจอห้าก็ตัวเราอีดีอุตสาหะนี่ก็เดินทางอยู่ดี ก็เจอห้าก็ดี ตัวนี้ก็ผูกพันเสาอย่างที่บอก เราอ่านตัวนี้อีกก็ได้ แล้วแต่เวลามันเตะตาอะไรขึ้นมาแต่ตัวนี้เตะตาเลขสามมากที่สุดทำไมเตะตาเลขสามมากสุดแล้วตรงนี้มันสามไงอันนี้ก็หกอีก ก็สวยอ่ะ แต่ เจ็ดก็เป็นปูมแล้ว ทางนี้มันว่าแฝงนะครับ เปลือกมันเปลือกมันก็จริงแต่มันมีผลทำไมมีผล ก็เพราะตรงนี้ก็ทำงาน นี่ มหาโจรยาติคนแวดล้อมเรามันก็ยังสร้างปัญหาให้เราอยู่ นี่ไง แม้แต่วันนี้ยังสร้างอยู่นี่เราว่าไปตามนี้เลย นะอย่างนั้นอ่านไปผูกพันเสาร์แล้วก็เราจะเข้ามาแล้วมันจะเป็นยังไงก็อ่านหกมาตรงนี้ได้ แต่สรุปแล้ว ยกอันนั้นเลยอาจารย์ดวงบอกเลยว่าเอาตรงนี้เพราะว่าวันเกิดเป็นตัวตัดสิน ผูกพันเสาร์วันเกิดมันแรงวันเกิดดาววันเกิดนะดาววันเกิดนะไม่ใช่วอแหวนนะ สังขารปรุงแต่งไง สองมาเจอห้า ห้ามาเจอห้าเหนื่อยหน่อยครับเนี่ยเพราะห้าคุกขังให้เราใน ไล่เข้าไปตามนี้ ดูของคุณผมเต้ เอาวันนี้ ดูเลยโอ้โหนี่เอามาละ หัวแหวนนี่ขึ้นก่อน นี่ติดอีกนี่อีกนี่ก็ทำงานอีกหนึ่งสามอีก นี่อย่างเนี่ยหนึ่งสามอีกแล้วนะดูนะ หนึ่งสามนะ อะไรไม่คาดหมายเกิดได้เดี๋ยวหนึ่งดาวสามเนี่ยบอกนะนี่ เนี่ยอ่านไปแบบเนี้ย ไม่คาดหมายเกิดเพราะสามกาลกินี หนึ่งเป็นดาวสาหะนี่จรลีระวังอ่า อุบัติเหตุอะไรก็เกิดได้สามหนึ่งหนึ่งสามไม่คาดหมายอ่ะสิ่งที่มันเกิดอย่างปัจจุบันทันด่วน เจ็ดสอง เจ็ดมันเป็นดาวอายุความเป็นอยู่ภาวะของเจ็ดสองเนี่ยก็ไม่สเบยแล้ววะเนี่ยนี่ ผิดหวัง สมหวังได้เป็นครั้งเป็นคราวผิดหวังนั่นแหละวันนี้ถ้าวันนี้ก็คือผิดหวังอ่ะผิดหวังเรื่องอะไร อ่านไปดิอ่ะคู่มิตร สองสี่ จะไปเจออะไรเขาเข้าอะไรนี่เจรจาอะไรก็ตามนี่ เป็นคู่มิตรกันแต่คู่มิตรที่มันติดดานอยู่นะ เวลาจะพูดอะไรก็ต้องสำรวมระวังนิดหน่อยเนี่ย สองสี่ อย่าพูดพูดจนต่อยหอยเกินไปนี่ก็ได้อย่างเงี้ย เอามาอย่างนี้ เอาจะยิงมาในนี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่ไงนี่ไงก็เหนื่อยแล้ว เป็นภาระ ส่วนคุณโอมที่ถามว่าเวลาเขาถามเรื่องไปดูยัง เอาที่บอกว่ามันไม่ดาวตรงปัตตานีอะไรนะที่บอกอ่ะมันมีคู่ดาวที่เขาบอกไว้อ่ะ ไม่ได้ดู อ่าที่บอกว่าทายไงบอกว่าวันนี้ความรักจะเป็นยังไงเจ็ดวันเนี่ยที่ว่ายังไงบางคนไม่ขึ้น
อ๋อไปดูมาแล้วไปดูมาแล้ว
มันมีดาวคู่ที่บอกถูกไหม
ใช่ครับก็คือเป็นคู่ธาตุ
ถูกไหม เออคู่ท่าศัตรูคู่ท่าอะไรนั่นนะใช่ไหมตามนั้นนะนะ
ตอนนี้
ได้ผลรับประกันไว้ได้ผลมันชี้ไปเดี๋ยวห้าสามสามห้า ก็เป็นคู่สมพล เป็น ธาตุธาตุทั้งคู่ ถูกไหมอ่าถ้าห้าห้าเจ็ดหรือห้าแปดแบบจำไม่ได้นะที่เป็นเป็นเนื้อศัตรูเนื้อคู่อ่ะ ไม่จำไม่ได้นะห้าเจ็ดหรืออะไรเนี่ย ไอ้ดูมาแล้วยังจำได้วะ ต้องท่องไว้หน่อยนะ
ครับครับ
เอ้ยนี่ใช้เยอะสำหรับนี่อ่ะ
ครับ
ไอ้เราทางนี้ไม่เคยได้ใช้นะก็ไม่ได้ทายแบบนั้นนี่ถ้าทายแบบนั้นต้องใช้อย่างนั้นเลยนะ นะคู่อะไรเปิดดูอีกทีนี้อ่ะ เปิดดูใหม่เปิดดูใหม่ เปิดดูใหม่นี่ผมใช้อันนั้นเอา นี่ไงนี่ไงทำขึ้นมาเนี่ย เปิดดูหน่อยเปิดดูหน่อยเต็มตำราเริ่ม เริ่มแบบจะทำแบบคนมาถามว่า ไม่ได้สอนนี่ เอาทำเป็นคู่มือวะ คุณไปเรียนมาแล้วลองมาสมคู่มือมั่งนี่ไงมา
อันนี้อัปเดตมาแบบครับอาจารย์เริ่มตั้งแต่แรกเลย
เอ้ยนี่ก็ทำอัปเดต ไอ้เดิมน่ะดีทำแบบนั้นไปแล้วแต่อันนี้อัปเดตอะไรเหมือนเดิมหมดอะแต่ว่าเพิ่มปีกย่อยแล้วก็ไปเพื่อให้เขา ดูแล้วเนี่ย เนี่ยแง่มาไล่ไล่มาเนี่ยเอามาได้ไม่ต้องมาเรียน เอาจะมาฝึกซ้อมยังไงล่ะ ฮะเอานี่ไปฝึกซ้อมเนี่ยดูไปอ่านไปเนี่ย เนี่ยไอ้ที่ยกนะนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
นี่ไง มันก็ไล่ขึ้นมาเห็นนี่ไง เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ทายให้เห็นเนี่ยเนี่ยมันกำลังอะไรไล่มาให้ดู เนี่ยเอาไปฝึกซ้อมอ่านนี่ไงนี่เริ่มเป็นคู่สมพลเป็นอะไรยังไง นี่ไงเนี่ยแล้วเรื่องของไอ้เนี่ยที่ที่ถ่ายให้เป็นอันๆเลยนะตอนนั้นแต่นี่ผมมาผสมละ ผสมให้มันเป็นตำราขึ้นมาเลยไงเรื่องชาติเวรเรื่องอะไรไล่มา นี่ไงนี่ไงนี่ มีแต่คู่ ไม่สนว่ามันดาวเขาถามเรื่องอะไรถูกไหมตั้งขึ้นมาเสาคู่ ถ้าเจอหนึ่งหกมามิตรเนื้อคู่สามห้ามิตรเนื้อคู่เจ็ดสี่มิตรเนื้อคู่คู่สมพลน่ะ ก็เป็นมิตรเนื้อคู่ ศัตรูเนื้อคู่นี่ไงเจ็ดห้าสองหกเนี่ยบูดเน่าแหละ อ่าแทนที่จะสำรวยสมาคือบูดเน่าแหละฮะกลายเป็นคู่บูดเน่าแหละก็ไม่ดีเลยเนี่ยเป็นศัตรูเนื้อคู่แหละหนึ่งสี่นะสัญญากันแล้วไม่ยอมทำตามสัญญาสักทีหนึ่งสี่นะสามแปดเอาธาตุนะเว้ยแต่ธาตุศัตรูคนหนึ่งลมดูดคนหนึ่งลมผลัก ดาวสามผลักกระจาย ดาวราหูดูดเข้ามาหาตัวเองหมด ไม่ให้ไปไหน นี่ ถ่ายตรงนี้สบายเห็นยัง ไอ้ไม่แล้วนะ ทำออกมาแล้วดูดิ ที่ใครมาบอกมีแล้วมีตำราตำราอิเล็กทรอนิกส์ <laughs> นะ โอเคเลยนะ
อาจารย์ครับตอนที่เราใช้โปรแกรมอยู่เราเราอยากจะดูอ่าเดือนจันทรคติเร็วๆเราต้องกดตรงไหนครับ
เออต้องอีกไฟล์หนึ่งจะไม่ได้ผสมกันนี่ต้องเปิดตัวนี้ไง
ปฏิทินร้อยปีอ่ะแบบเร็วๆเลยอ่ะ
ตัวนี้ไง
ก็คือทุกวันนี้ก็ต้องมาสลับเปิด
ถูกต้องเลยเพราะตัวนี้แหละดีมากมันทำไอ้นั่นทำยังแค่ทดลองอยู่เพราะอะไรทดลองวิจัยกับของนาซาเขาไง เราวิจัยแล้วเออเริ่มเห็นผลแล้วผมก็เริ่มทำปรับปรุงแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยปรับปรุงแล้วปรับปรุงหกพันปีแล้ว ไอ้นั่นตอนทดลองอยู่ ถูกไหมดาวน์โหลดมาดาวน์โหลดมาเทียบเข้าไปที่เทียบเข้าไปที่ตรงไหม เราจะดู ที่ว่าเร็วๆนี่ไง นี่ไง มีตลอดปี
แล้วถ้าเช็ควันจรแล้วเอ้วันจรวันนี้มันไปอยู่ที่
วันจรปุ๊บก็ขึ้นมาปุ๊บก็คุณก็นาวอ่ะ
อ้าว
นี่ไงนาวปุ๊บเนี่ยปั๊บก็อยู่นี่เลยนะนาวไปไหนแล้ววันนี้วันอะไร เราจะดู ที่ว่าเร็วๆนี่ไง มันจะขึ้นแถบว่ามันอยู่ตรงนี้ไง นี่ไงมันจะขึ้นแถบนี้เลยไง
แล้วถ้าจะดูว่าคนนี้ เอ่อ ไอ้วันเกิดของเขาเนี่ยนะครับเป็นเป็นข้างข้างขึ้นข้างแรมอะไรโดยที่ไม่ต้องไปเปิดที่โปรแกรมของเราเนี่ยเราเช็คจากวันจอตรงนี้ได้เลยนะครับ
ก็นี่ไงขึ้นข้างขึ้นแรมนี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไงดิถีท่านี่ไงข้างขึ้นข้างแรมนี่แต่พี่ว่าไม่ได้ระบุว่าขึ้นแรมระบุเป็นดิถี ถ้าเราจะดูนี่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 เทียบกับนาซาไอ้ปั๊บเนี่ยมันออกมาตรงนี้ เนี่ยต่างกันกี่นาทีเทียบกับนาซา อ่าถ้าเราไม่เทียบแล้วไปเราจะดู
อันนี้มันวันวันนี้แต่ผมจะดูวันวัน
เอาก็คลิกเอารันดิวันที่เท่าไหร่อ่ะสมมติอย่างเงี้ย
อ๋อรัน
เออรันรันรันนี่ไง มีรันไปเลยอ่ะแค่สิบสองครับศูนย์แปดครับสองสี่เก้าห้าครับศูนย์เจ็ดจุดสามแปด เนี่ย นะขึ้นมาเลยนี่ไง ดิถียี่สิบสอง เนี่ยขึ้นมาเลยก็ขึ้นมาเลยดิถีตรงนี้ตรงนี้เลยพิสูจน์ด้วยพิสูจน์อะไรดูนะ ว่ามันตรงไหมปฏิทินเราเนี่ยเพราะเราทำแบบเทียบกับของต่างชาติเขาแล้ว ดูนะดูนะผมจะพิสูจน์ให้ดูนะ นี่นี่คือตัวตัวที่ชี้บอกนะ เห็นไหมวันนี้ Julian date เท่านี้ ดูนะดูนะ ผมก็ไปคลิก อินเทอร์เน็ต นะผมก็เข้าไปว่า Julian date อ่ะเนี่ยผมจะลองนะ Julian date นี่ไง Julian date คลิกเข้าไป Julian date เอาของเนี่ยนาวีเลยเอาตัวเนี้ยหลักเขาใหญ่ดีเลยนาวีเนี่ย ฐานทัพเออเรือของเขาเลยนี่อยู่นี่ Julian date อยู่นี่อ่ะผมเอาตัวนี้ของผม เนี่ยนี่นะ มาพิสูจน์กันจะจะก่อน ว่าของเรามันมีดีก็อวดหน่อย นะ นี่นี่คือตัวตัวที่ชี้บอกนะ เห็นไหมวันนี้ Julian date เท่านี้ copy ตัวนี้นะแล้วเข้าไปที่ว่าตัวนี้ เพจลงไป เนี่ย แข็งกูเลยเอามา นี่ไง Julian date ยืนยันว่าเรามีตัวตนเทียบของฝรั่ง ไม่ใช่กระจอก โอเคนะ นี่เทียบกับนาซาไอ้ปั๊บเนี่ยมันออกมาตรงนี้ เนี่ยต่างกันกี่นาทีเทียบกับนาซา ให้เห็นว่า สุริยะญาติของเราเนี่ย ซึ่งอาศัยโปรแกรมของฝรั่งทำที่เราแปลเข้ามาเป็นสุริยะญาติทั้งหมดปฏิทินดาวของเราทั้งหมด ถ้าจันทร์เพ็ญจันทร์ดับตรวจสอบกับของฝรั่งนาซาต่างชาติได้ นี่คือการพิสูจน์